นับบ่ครบเนาะแต่เจตังผู้เดียวก็สิเลาะสิบแล้ว
ค่ะ
อืมทางนี้ก็สิ
อ่ะแสดงว่าเลขลับมีที่มานี่เพิ่นให้มาดนบ่ครับ
ครับที่จริงก็เพิ่นให้มาโดนแต่กี้นี่ เข้าบนเข้าล่าง เข้าบนเข้าล่าง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็มาหลุดช่วงงวดมื้อหนึงหลุดนะครับงวดมื้อหนึงหลุดงวดก่อนๆพุ่นก็เข้ามาเรื่อยแล้วก็หลุดมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะช่วงนั้น
ครับ ครับ
บาดนี้มื้อนี้ได้มาอีกแล้วเพิ่นให้มาต่องวดเลยน่ะนะ
ครับ พี่ซอครับเวลามันเข้ามันจะเข้าต่อเนื่องกันจักงวดครับ
หาลางเทื่อก็เป็น10พุ่นแล้ว
อืม
ที่งวดหางวด
ครับ
ฮอด10งวดก็เคยเข้าอยู่อั่นพูดถึงรับมีที่มาครับ
ครับเคยติดต่อกัน อืม ครับ
แต่ว่าหลุดก็บ่หลุดโดนบ่เคยหลุดโดนนะคิดว่า
ประมาณจักงวดทารุดมา
เดี๋ยวนี้มันหลุดมาแล้วสองสองแล้ว
ครับ
งวดนี้ก็คิดว่ามันน่าจะแวะมานะ
ครับ เพราะว่า
คิดว่า
มันหลุดกับบ่เกินนี้เนาะครับเนาะ
ครับคิดว่าบ่บ่เกินนี้งวดนี้นี่คิดว่าบ่พลาดว่าเพิ่นในใจผู้เพิ่นเฮ็ดนะเพิ่นถามตามที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นบอกว่างวดนี้น่าจะผ่าน
เป็นพระหรือว่าเป็นเอ่อ
อันนี้เป็นฆราวาสครับ
โอ้เป็นฆราวาสนะครับ
ครับ
เป็นอาจารย์
รับมีที่มาเป็นอาจารย์นะครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็มาให้พศเป็นผู้
เป็นสะพานบุญให้
นำครับเป็นผู้นำเสนอให้นะครับ
ครับ
ให้ ส.พาโชคเป็นผู้นำเสนอให้ว่าซั่นเพิ่นว่าตัวเลขแนวทางของรับมีที่มากับเลขเพิ่นก็มีอยู่
ครับ
ต้องนับก่อนครับ มีเก้าคู่
ครับ
เก้าคู่เก้าหางนี่แหละแต่บ่มีเลขวิ่งเพิ่นบ่ได้ให้เลขวิ่งมานะครับแต่มีแต่เลขจับคู่คือจับคู่ให้เลยนะครับ
อืมครับ จับคู่สองตัวอย่างเดียวบ่ครับ
ครับจับคู่สองตัวอย่างเดียวสามตัวก็ไม่มีนะครับคันผู้ใดมีหลักร้อยเอามาใส่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าคันหลักร้อยดีๆก็เอามาใส่ของเพิ่นได้
ครับ อืม
เพราะว่าเท่าที่เคยถ่ายทำเพิ่นมา ตัวเลขลับมีที่มานี่ ถ้าเข้านี่มันสิเข้าตรงๆ
ครับ
ส่วนมากนะครับ เป็นส่วนมากเลย คือสิบ่ใครได้กลับ แต่ว่าก็แนะนำให้พี่น้องเฮากลับไว้นำเนาะ
ครับกันเสียเที่ยวเนาะครับ
ครับกันเสียเที่ยวเพราะว่าตัวเลขนี่หาลางเที่ยเฮาบ่กลับมันก็เฮาว่าบ่บ่ให้กลับ
อืม
แต่ว่ามันก็อ่ามันออกตัวกลับก็มีเนาะ
ครับ
มันก็เอาแน่นอนบ่ได้ เพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่แหละครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเดี๋ยวสิอ่านให้พี่น้องฟังก่อนเนาะ
สำหรับแนวแนวทางเนี่ยในงวดวันที่ 16บ่ครับอันนี้
ครับงวดวันที่ 16 นะครับ
เป็นรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
เป็นรัฐบาลไทย
16 เมษายนนะครับ เลขลับมีที่มานะครับ เดี๋ยวมาติดตามน้ำกันครับ คุณพ่อสอนะครับ
ครับ รับมีที่มานะครับ 16 เมษายน 2568
ค่ะ
ครับพี่น้อง FC เฮาก็เขียนตามเด้อครับ
อ่ะพี่น้องเขามากอะ
เพราะว่าบ่ได้เอาบอร์ดมาเขียนอยู่นี่เพิ่นส่งมาให้เฮาก็เลยลอกไว้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ลอกไว้ก่อนสิอ่านให้ฟังก่อน คือ
เจ้าไปนั่งหาเขียนนะ
เพิ่นให้มาจักปีละครับ พี่สอ
พูดถึง เท่าที่ได้ถ่ายทำเพิ่นมานี่ห้วยก็สิบ่สามสองสามปีประมาณนี้นะถ้าถ้าจำบ่ผิดเนาะ
สองสามปีแล้วเนาะครับ แสดงว่าเพิ่นใหายมาโดนเติบแล้วเนาะครับเนาะ
ครับโดนเติบครับ
ผู้ใดติดตามกันน่าจะโชคดีได้หลายงวดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับถ้าพี่น้อง FC เห็นก็สิโชคดีอยู่นะครับ
ครับ
ที่จริงก็มีก็มีช่วงหนึ่งก็พักนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นพอมันหลุดปุ๊บจังซี่ก็สิบ่ใครนำมาเสนอนะครับ
ครับ แสดงว่างวดนี้มั่นใจแม่นบ่ครับ
งวดนี้ ถามเซียนถามอาจารย์เพิ่นแล้ว เพิ่นบอกว่างวดนี้มั่นใจนะครับ
ครับ
มั่นใจ คิดว่าหนีบ่รอดว่าซั่น
ครับ
อาจารย์เพิ่นว่าเนาะ
อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังแบบนั้นเนาะครับเนาะ
อืมอันนี้เฮาก็เว้าตามเพิ่น
ครับ
บางคนเพิ่นสิว่า โอ้พ่อใหญ่ส.พาโชคตัวว่าหนีบ่รอดว่าซั่นมันก็บ่แม่นคือว่า อันนี้เว้าตามตามเว้าให้ฟังตามที่เซียนเพิ่นเว้ามาเนาะ
ครับ
เซียนเพิ่นให้มาจั่งซี้ก็เว้าตาม
ครับเพิ่นเว้ามาจั่งซั้นเฮาก็เว้าตามเพิ่นแม่นบ่เจ๊ตังเนาะ
ที่เพิ่นคิดคำนวณมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ สูตรคำนวณเพิ่นเพิ่นบอกว่าตัวเลขคำนวณนี่
ค่ะ
เมื่อเขียนลงแผ่นกระดาษแล้วเพิ่นก็มั่นใจตลอด พูดถึงพูดถึงเซียน
ครับ
พูดถึงอาจารย์เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมั่นใจ บางพี่น้องบางท่านอาจสิถามว่า เพิ่นมั่นใจหลายปานใดน้อพศเว้าเพิ่นเซียนเพิ่นก็มั่นใจ100% ตลอดนะครับเอาก็ลองฟังเบิ่งตัวเลขบางที่อาจสิตรงใจพี่น้องเฮาก็ได้เนาะ
ครับ ครับผม
เขียนหัวข้อไว้เลยนะครับ รับมีที่มา รับแต่มีที่มาแน่นอน
ครับ
ครับ
อืม ค่ะ
รับมีที่มาครับ จับคู่สองตัวนะครับ
นั่งรอ ค่ะ
สองสี่สองสามห้าหกห้าสี่หกสี่หกหกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปดแปดมันมีเหล็กเบิ่นอยู่สองสองหางนะครับก็บ่ถือว่าหลายเนาะเพราะมันมีเหล็กเบิ่นเนาะมีเก้าหางนะครับ
ค่ะ
มีเก้าชุดเนาะ
ครับมีเก้าชุดเก้าหางครับ
ครับ
แต่ว่ามีเหล็กเบิ่นอยู่สองชุดนะครับ เพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้นะครับ
ค่ะ
ขีดเส้นใต้ที่สองสี่ห้าหกห้าสี่และหกสี่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้สี่คู่สี่หางนะครับ
ครับเป็นตัวเน้นนะครับสำหรับคนทุนหน่อยสิบอกครับอืมครับ
ครับครับสำหรับคนทุนหน่อยครับ
จะมีสองสี่หกสี่ห้าสี่ห้าหกนะครับเนาะ
ครับ ครับ
มีสี่ชุดนะครับสำหรับชุดเน้นนะครับ
มีสี่ชุดครับ ชุดเน้นมีสี่ชุดก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าก็ไปกลับนำเนาะ
ครับ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะตัวเลขโซ่นะครับ
ครับครับจะรอ
พอซอสนี่ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นบอกครับ
ครับก็เฮาเป็นผู้นำเสนอนะครับ
ครับ
เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพราะเพิ่นบอกว่าตัวของ
ครับ
เซียนของอาจารย์เพิ่นก็
พี่ ครับ ให้พี่สอเขียนเบอร์โทรเนี่ยเพื่อ FC เพิ่นโชคดีมีโชคลาภนำเพื่อเพิ่นอยากทำบุญนะครับ
ครับ โอ้ได้ได้ครับ
ครับ
เบอร์โทรเนาะเบอร์แต่ว่าเบอร์โทรนี่บ่แมันของเซียนเด้ครับ อันนี้เบอร์โทรเพราะว่ามันเป็นของพศนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะ
พศเป็นสะพานบุญเนี่ยเพิ่นเพิ่น
ครับ
เอา
เข้าใจ
เป็น
ของพ่อสอ
เนาะครับเนาะ
ครับเป็นผู้นำเสนอให้เพิ่นนะครับศูนย์เก้าหกเก้าสามแปดเจ็ดสองเก้าเก้าครับ
นั่นนะคะ
เพื่อ FC เพิ่นโชคดีนำเพื่อเพิ่นได้ร่วมทำบุญนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนะครับ เพราะว่า
อ่ะพร้อมเบิ่งตัวเลขแล้วแมันบ่ครับ
เพิ่นก็เขียนให้ ครับ
เอาพี่น้อง FC เอาทั้งนี้ก่อนเนาะ
ครับ
เอาทั้งนี้ก่อนเพราะว่า เตรียมแคปเตรียมจดเดี๋ยวสิหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่เห็นบอกเด้อถึงตัวเน้นตัวนักกาคือตัวขีดเส้นใต้นะครับ รับมีที่มานะครับบ่มีเหล็กวิ่ง เด่นทุกคูเด่นทุกหางนะครับ
ครับ มาแล้วนะครับ
เด่นทุกคู่เด่นทุกหาง ที่แน่ๆกับงบหน่อยทุนหน่อยกับที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้นะครับ
งบหน่อยทุนหน่อยนะครับสองสี่ห้าหกหกสี่และห้าสี่นะครับ
นะเดี๋ยวพอแล้วเนาะทางนี้เนาะ
ครับ
เอาหมุนมาทางนี้หน่อย
เลขลับมีที่มาเนาะค่ะเนาะ
ครับรับมีที่มานะครับ
อ่าผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องนะคะ งวดวันที่ 16 เมษายนนะคะ พศ 2568 นะคะ 2 4 5 6 6 4 7 0 2 3 5 4 6 6 8 0 แล้วก็ 88 นะคะ
อ่ะสำหรับสายบุญนะครับ ที่อยากร่วมทำบุญนะครับพศเพิ่นกอาจจะเป็นสะพานบุญให้กับเซียนรับมีที่มานะครับ เป็นเด็กของเซียนนะครับ 096 นะครับ 938 7299 นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของพี่สอนะครับพี่สอเป็นสะพานบุญให้กับทางเซียนเพิ่นเด้อครับเด้อผู้ใดโชคดีมีโชคลาภก็ทักทายมาได้นะครับอ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับ ส่วนมากเพิ่นบอกว่าว่าได้กลับบ่ครับ
ส่วนมาก
ครับ
จะไม่ได้กลับ
จะเขาตรงๆเลยแม่นบ่
ครับส่วนมากถ้าเขาคือเขาตรงๆ
ครับ
บางที่ก็มาบนล่าง มาบนอีก
ครับ
เข้าบนเข้าล่างเป็นส่วนมากนะครับ
ครับผม
นะทางนี้เป็นยังไงพี่น้องเข้าทางนี้
พอแล้วครับ
พ่อกันทุกคนเนาะ
ชัดเจนแล้วค่
ชัดเจน
อ่ะ
ะ
นะครับ
ก็ขอขอบคุณคุณพ่อสอหรือว่าคุณพี่สอนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นสะพานบุญให้กับทางเซียนนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับ เด้อครับขอผม
ครับ อ่ะ
ให้ FC ผมแคปหน้าจอ
ก็ตามนี้เนาะพี่น้อง FC เฮาทุกคนก็ให้โชคๆมั่นๆกันครับ
ก่อนจะลงคลิปนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแอดมินนะครับ ขอบคุณแอดมินนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ให้โชคๆมันๆกันครับ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ